พูดจริงใจใช่ไหม
ได้เลยครับ
กัดกันเหมือนหมาผลสุดท้ายก็มาร่วมกัน อ่ะพูดจริงๆนะ
ทำให้มันดีเหมือนที่พูดหน่อย ทำให้มันได้
ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามป
เสียความรู้สึกประชาธิปัตย์กับไอ้เพื่อไทย
ประชาชนถึง สิบจุดเก้า ล้านคนที่เลือกเรามาพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ได้เสียงของประชาชนเลือกมาเช่นกันทุกเสียงคือเสียงของประชาชน
ผมรู้สึกว่าแม่งการละครหายเลย <laughs> ที่ผ่านมาโอเค
คุณทักษิณก็ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับ มันก็คงเป็นเป็นการเมืองของเขาว่าน่าจะมีแผนของเขาลึกๆของเขาว่าทั้งสองฝ่ายต้องมีอะไรบางอย่างอาจจะถือเล่มคนละดาบเอ้ยคนละคนละเล่มอยู่ก็ได้พร้อมที่จะแทงกัน
มัน <laughs> ก็แปลกๆค่ะ
ตั้งแต่ขายของมา ยี่สิบ กว่าปี
มีกินมีใช้
มาเจอปีนี้รัฐบาลนี่ไม่เอาไหน จริง
ไปพร้อมๆกัน
เศรษฐกิจดีสำหรับกลุ่มทุนใหญ่ๆไงแต่รายย่ามันตายเรียบ
ก็เรียกทักษิณมาเหมือนกันเพราะเราคนเชียงใหม่ใช่ไหมเราเชิญเชียงใหม่เราก็เรียกทักษิณมาตลอดแต่ผลสุดท้ายมันก็เป็นอย่างเงี้ย
การเมืองการเมืองก็อย่างนี้แหละครับประชาชนตาดำๆก็อยู่เงี้ยหากินกันต่อไปสู้กันต่อไป
ไม่รู้ว่าใครคือผู้กำหนดนโยบายตัวจริงมันทำให้การตรวจสอบนี่มันทำได้ยากมากเพราะเรื่องใหญ่ๆสำคัญสำคัญนี่มันอาจจะไม่ได้ถูกตัดสินใจกันบนโต๊ะที่ประชุมครม.แต่ว่าไปถูกตัดสินใจมาแล้วจากที่อื่นอย่างเช่นในห้องอาหารโรงแรมต่างๆในเซฟเฮาส์นะคะแล้วเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตกลงแล้วใครคือตัวจริง
เป็นพ่อปรึกษาลูกก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าถ้าทำได้ดีก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเพราะเขาก็มาตาม step ของเขาอ่ะ
บอกเขาทำได้เต็มที่เลยอำนาจอยู่ในมือแล้ว กว่าจะได้กลับมาไม่ใช่ง่ายๆกลับมาแล้วอยากทำอะไรก็ทำทำเถอะถ้าทำเพื่อประเทศก็ดี ถ้าทำเพื่อตัวเองก็ดีทำเถอะอยากทำอะไรก็ทำ
ครับเกิดเชียงใหม่เลยผสมเผ่าพันธุ์ไงไม่ค่อยดีแล้วแต่ถ้าลุงว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลผสมกันนี่โอเคลุงเห็นอย่างนี้นะ
ดีขึ้นนิดนึง <laughs> กว่าเดิมค่ะดูจากราคาลำไย
แต่เมื่อก่อนทักษิณเขาทำเพื่อประชาชนมาเยอะไงสามสิบบาทอะไรเงี้ยถ้าไม่มีคนต้นคิดเรื่องนี้ ก็คนรากหญ้าก็แย่ไปหมดแล้วนะเมื่อก่อนเขาทำดีมากแต่ตอนนี้ต้องต้องรอดูอะ
ตอนนี้ก็ต้องรอดูก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้มันมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะคะเพราะว่าเพิ่งขึ้นมานะคะแต่รู้สึกว่าน้ำมันลงนะคะ
ระบบการบริหารของคนแก่มันรุ่นเก่าแล้วรุ่นใหม่น่าจะดีกว่าทุกอย่างตอนนี้ที่เขาทำเนี่ยมันก็เพื่อตัวเขาทั้งนั้นเลยประเทศชาติเขาก็มีบ้างนะครับเขาก็ต้องเอาตัวเขาด้วยอันนี้พูดในฐานะประชาชนนะที่ผมมองอยู่ในช่วงอายุของผมก็ดูแล้วก็สามารถคิดตามได้ในสิ่งที่เขาทำอยู่อย่างเงี้ย
ไม่แน่จริงเขาไม่ไปอยู่บนเครื่องบินไปอยู่กินหรูอยู่สบายหรอกเขาไม่เดือดร้อนลองไปเราไปตกอย่างนั้นตายตั้งแต่ปีแรกแล้ว คนมีเงินทำได้ทุกอย่าง
บ้านเราจริงๆถ้ารัฐบาลคุมการผลิตพวกนี้ได้เหมือนอย่างเมืองนอกก็โอเคแต่เขาก็แต่รัฐบาลไม่ไม่ยอมทำอยู่แล้วเพราะว่าเป็นผลประโยชน์อยู่แล้วอย่างเช่นพวกปลูกข้าวปลูกพวกนี้ถ้าปลูกเป็นโควต้าอย่างฝรั่งเศสพวกนี้มันก็ทำไมเกษตรเขาอยู่ได้อะบ้านเขาเกษตรกรเขารวยนะแต่บ้านเราเนี่ยเกษตรกรเนี่ยว่าจนที่สุด <laughs> เกษตรจนที่สุด
อยากให้ช่วยเรื่องเศรษฐกิจค่ะ จากเมื่อก่อนปลาหมึกกิโลละแค่ หกสิบเจ็ดสิบ ตอนนี้ขึ้นเป็นกิโลละร้อยกว่าเกือบถึงสองร้อยเลยกำไรแทบจะไม่มี ก็หวังอยู่นะคะว่าอาจจะช่วยได้ <laughs>
เนี่ยพวกลุงเนี่ยวันนี้ได้เงินร้อยห้าสิบบาทเราก็ต้องประคองอยู่ให้อยู่อยู่ได้ไงดูดิ หนูดูดิกี่ชั่วโมง กว่าเราจะได้เงินเนี่ยก็นั่งรอจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย
ลดค่าไฟเหอะเป็นของขวัญให้ประชาชนก็ได้ สักปีเว้นปีก็ได้ใช่แบบปีนึงแบบค่าครองชีพถูกแต่ปีหน้าก็ค่าครองชีพสูงเหมือนนี้แบบนี้ก็ได้มันจะได้เว้นการหายใจกันบ้างเงี้ยอย่างน้ำมันก็ลดลงไปเลยสักสิบบาทเลยปีนี้เขาก็จะได้โกยกันเต็มที่เลยปีหน้าก็ก็จ่ายเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยลองเติมน้ำมันดูดิซึ้งเลยฮะถ้าสูงดิ่งนี้ตลอดเวลาก็ไงล่ะ
พออะไรอยู่พออยู่พอกินเรื่องของเขาน่ะที่เขาบอกให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอะไรเงี้ยอืมเดี๋ยวนี้เงินเงินพันหนึ่งแป๊บเดียวหมดโหแย่ แย่ ค่าน้ำมันก็ลิตรเดี๋ยวนี้ลิตรเท่าไหร่แล้วใช่ไหม ลงสักสามสิบบาทก็พอแล้วมันก็ยังโอเคแต่น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
ได้ก็ให้ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาไม่สนใจไม่ยังไงงบประมาณมันก็ตกมือแล้วเราก็โดนภาษีกันอยู่ดีอยู่แล้วทุกวันนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดนกันหมดอยู่แล้วสามร้อยนี่ยังโดน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะบัตรคนจนเนี่ยสามร้อยสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเราจ้างรถไปกลับไปเอาอีกเป็นร้อยหนึ่งก็ต้องไปขยับนะคะแต่ทุกทีเรายังฝากคนอื่นไปได้นะมันเป็นอะไรที่มันแบบยุ่งยากหมดทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองเราจะไปโทษรัฐบาลเขาก็ไม่ได้อะไรที่ไม่ได้ออกเหงื่อไม่ได้ตังค์ เนาะสมัยเนี้ย
ถ้าแจกเงินมาคนรู้จักใช้ก็ ก็น่าจะดีมากอะรู้จักใช้นะแต่คนทั่วไปไม่ค่อยสนหรอกจะจับมือกับใครหรือใครเป็นรัฐบาลนะ แต่ค่าครองชีพมันก็ยังเหมือนเดิมไงมันสูงเหมือนเดิมอะน้ำมันก็แพงแก๊สก็แพงค่าไฟก็แพงอย่างเงี้ย
แต่ถ้าถามว่ามีความหวังไหมก็ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าเพราะว่าถ้าถ้าคนมันได้อะเนาะมันก็จะแบบ เหมือนถูกลอตเตอรี่อะพี่มันเป็นเงินฟรีอะนะคะเนาะถ้าเวลาได้มาปุ๊บเขาก็จะมาซื้อของจับจ่ายกันเยอะขึ้นข้าวหนาวพอดีด้วย <laughs> เจ้า
ถ้าเป็นเงินสดก็พอพอไปได้แต่ถ้าเป็นดิจิตอลนี่อย่างร้านค้าทั่วไปเนี่ยแทบในตลาดใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อะเพราะว่า ส่วนมากไม่ได้จดทะเบียนการค้าไงไม่ได้เสียภาษีก็ไม่ได้ไงร้านพวกนี้ส่วนมากจะไม่มีร้านเล็กๆอย่างพวกเราก็ไม่มีแล้วก็ใช้ไม่ได้ไงพุ่งดงเนี่ยจะมีก็มี ร้านใหญ่ๆแล้วก็เซเว่นเนี่ยจะได้ประโยชน์ร้านค้าเล็กตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้ประโยชน์
ครับก็รออยู่ครับหนึ่งหมื่นแต่จริงๆเราไม่อยากได้หรอกครับเอาเงินไปใช้หนี้ประเทศดีกว่าเนาะเพราะว่าประเทศก็ติดหนี้เยอะแล้วกับรัฐบาลเก่าๆแล้วทุกอย่างน่าจะตามมา
ก็เฉยๆนะ พูดถึงจะให้บ้าอย่างเมื่อก่อนที่พี่สาวนะไปโอ้โหประท้วงกันซะ ไปถึงกรุงเทพไปประท้วงแต่เราก็ไม่ไม่ขนาดนั้นต่อไปถ้าเลือกตั้งไม่ต้องเรียกฉันละความยุติธรรมไม่มีอ่ะใครอยากเป็นก็เป็นได้คนมีเงินสักอย่างไม่ติดคุก <laughs> คนจนอยู่ยาก
ผมเคยเลือกอยู่สมัยเรื่องแรกนะไม่ได้ไปเลือกสองครั้งสามครั้งเพราะเลือกเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมตลอดอ่ะมันเสียความรู้สึกไงไปก็เหมือนเดิมไม่ไปก็เหมือนเดิมเคยนับถือเดี๋ยวนี้ก็เฉยๆแล้วแหละ เราไม่ได้เกลียดเขานะเขาไม่ได้ทำผิดสำหรับตัวเราเราก็ไม่ได้เกลียดเขาเมื่อก่อนขนาดลวงทุกมุ้งทุกก๊กทุกเหล่ามาแล้วยัง อยู่ไม่รอดอ่ะก็ การเมืองบ้านเราก็อยู่แบบเงินถ้ามีเงินมันก็ อยู่ได้
ก็อยากให้แกนั่นแหละทำให้มันเคยทำมายังไงก็อยากให้มันดีขึ้นจากที่แกเคยทำมาแต่ตอนนี้จากที่ประชาชนเขาดูผมรู้สึกว่า ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการคอร์รัปชันตั้งแต่แรกเลยเข้าใจไหมเข้ามาบ้านเราเนี่ยเพราะอะไรนู่นนี่นั่นทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างถูกอำนวยความสะดวกไว้ทุกอย่างเลยแล้วประชาชนมันจะไปเชื่ออะไรได้ถูกไหม ใช่ความเชื่อมั่นในตัวแกลดลงแน่นอนครับถ้าแกทำแบบนี้คุณเคยทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นในสมัยนั้นก็อยากให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม
เขาแบบเคยบริหารมาดีนะคะเนาะก็ก็เชื่อมั่นในตัวคุณทักษิณค่ะก็ว่าน่าน่าจะทำได้ดี
แต่ทักษิณก็ อืม ก็รอดูนะ มันยังไม่มีอะไรที่เห็นความแตกต่างไง
คุณทักษิณก็บริหารประเทศดีใช่ไหมคะก็อนาคตอาจจะดีก็ได้
จริงๆผมมีความหวังกับทุกรัฐบาลนะครับใช่ผมทำงานตั้งแต่เด็กอะแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็อยู่มาได้ทุกยุคอะแต่ผมไม่ได้ว่าผมเก่งนะครับรู้สึกว่ามันมันคือการปรับตัวมากกว่าครับแต่ว่าถ้ามัน เยอะจนเกินไปอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้สึกว่า เราใช้ชีวิตแบบเหนื่อยจัง คือไม่ได้มีอะไรมา support เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาก็ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับทุกคนหรือทุกรัฐบาลมันจะมีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันอยากจะพูด คำหนึ่งล่วงหน้าเลยครับว่าขอบคุณครับที่ยังยื่นมือเข้ามาครับแต่ว่ามันจะออกมาดีหรือร้ายผมก็ไม่รู้นะครับเพราะมันคืออนาคต อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่แต่ว่าขอบคุณที่ยังยังกลับมาช่วยหรือเปล่าช่วยอะไรก็ไม่รู้ผมพูดกลางๆนะแต่ว่าก็ขอบคุณที่ ที่มามี บทบาทแล้วกันส่วนหนึ่งครับ ในในในยุคนี้ครับ แต่ว่าเรื่องดีหรือไม่ดีผมว่าทุกอย่างมันคือแบบทดสอบของทุกๆคนนะครับ แบบทดสอบของพวกเราด้วยแบบทดสอบของรัฐบาลแบบทดสอบของ ฝ่ายค้านพรรคต่างๆอะไรเงี้ยมันคือแบบทดสอบ เป็นขั้นๆนะครับเป็นเลเวลเลเวลเพราะว่าสิ่งที่เกิดมาทุกอย่างมันก็เดายากนะครับ ครับ
เราไม่ต้องแค้นกันค่ะเราเราต้องเข้าใจกันเราสามารถ อยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยหลักของความเข้าใจที่ถูกต้อง จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ